วันนี้เวลา 15:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การแสดงสินค้า และการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี 2567 ซึ่งเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2552 คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ เนื่องจากเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2489 เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อครั้งเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ไปทอดพระเนตรกิจการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และทรงหว่านข้าวในแปลงนาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงถือเป็นวันสิริมงคลยิ่งของชาวนาไทย งานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี 2567 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้น ภายใต้แนวคิด พระบารมีเกริกก้องหล้าสู่ผืนนาข้าวไทย ประสานเกษตรแนวใหม่ ชาวนาไทยยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของข้าวในฐานะพืชที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยมายาวนาน รวมทั้งเชิดชูเกียรติชาวนาไทย และเผยแพร่องค์ความรู้ เทคโนโลยีด้านการเกษตรที่ใช้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว ตลอดจนสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวนา และยุวชนชาวนา ผู้สืบทอดการปลูกข้าวต่อไปในอนาคต โอกาสนี้ทอดพระเนตร นิทรรศการต่างๆ ภายในงานอาทิ นิทรรศการเทิดพระเกียรติ 10 พันข้าวเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา ที่ได้รับรองพันธุ์ข้าวจากกรมการข้าวเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2567 โดยมีข้าวหลายประเภทประกอบด้วย ข้าวขาวพื้นนุ่ม ข้าวขาวพื้นแข็ง ข้าวหอมไทย ข้าวเหนียว ข้าวญี่ปุ่น ข้าวพื้นเมืองและข้าวสาลี และแสดงนวัตกรรมอารักขาข้าว เพื่อสนับสนุนการผลิตข้าวแบบปลอดภัย เป็นการจัดระบบนิเวศให้เป็นแหล่งอาหาร และที่อยู่อาศัยของศัตรูธรรมชาติ ที่ช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพในการควบคุมแมลงศัตรูข้าวด้วยชีววิธี เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งช่วยลดความจำเป็นในการใช้สารป้องกันกำจัดแมลง ด้วยเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว นิทรรศการเชิดชูเกียรติ และการแสดงผลงานเกษตรกร และสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ นิทรรศการเมล็ดพันธุ์ข้าวไทยสู่ความภูมิใจในพื้นนา นิทรรศการเชื่อมโยงเครือข่ายชาวนาไทย สู่เกษตรสมัยใหม่ พัฒนาข้าวไทยอย่างยั่งยืน นิทรรศการกว่าจะมาเป็นข้าวคุณภาพ นิทรรศการเทคโนโลยีดิจิทัลด้านข้าวและชาวนา นิทรรศการทำนารักโลก รักสิ่งแวดล้อม สู่การผลิตข้าวอย่างยั่งยืน ภายในงานยังมีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนำเสนอผลงาน โครงการและนวัตกรรมการเกษตรต่างๆ เพื่อสร้างการรับรู้ ถ่ายทอดนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้านการผลิตข้าว และส่งเสริมพัฒนาชาวนา ให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไปได้รับทราบ และตระหนักถึงความสำคัญของข้าวและชาวนาไทย สำหรับผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้ถึงวันที่ 6 มิถุนายน 2567